สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแฟนผีทุกท่านครับ กับผมครับเนสหลังโกครับ มาฟังบทวิเคราะห์ ทัศนคติและข่าวก่อนและหลังเกมครับ The Mirror สื่อเจ้าดังของอังกฤษรายงานว่าเจสซี่ ลินการ์ดกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการย้ายออกจากทีม ช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เพื่อโอกาสลงสนาม แข้งวัย ยี่สิบแปด ปีกลับมารั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดพร้อมเป้าหมายยึดตำแหน่งตัวจริงให้ได้หลังจากทำผลงานได้อย่างดี ในช่วงยืมตัวไปเล่นกับเวสต์แฮมเมื่อช่วงครึ่งซีซั่นที่แล้ว อย่างไรก็ตามเส้นทางของเจ้าตัวได้ลงเล่นแค่ หนึ่งร้อยสามสิบหก นาทีเท่านั้นในฤดูกาลนี้ ทำให้มีข่าวลือหนักมากขึ้นเรื่องย้ายทีมเพื่อหาโอกาสลงเล่นมากกว่านี้ ล่าสุดทางสื่อแดนเมืองผู้ดีเผยว่าลินการ์ดต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ เพราะต้องลงโชว์ฟอร์มอย่างสม่ำเสมอเพื่อติดทีมชาติอังกฤษ ลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ แม้ว่าจะเป็นการแข่งขันที่มีขึ้นในช่วงปลายปีก็ตาม รายงานเผยว่าตอนนี้มีบาร์เซโลนาและเอซีมิลานที่อยากได้ตัวไปร่วมทีมอยู่ แต่ยังต้องดูอีกครั้งว่าจะยอมซื้อตัวในช่วงตลาดหน้าหนาวเลยหรือไม่ หรือจะรอหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ มาคัส แรชฟอร์ด กองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับคำสั่งจากสโมสรให้เพิ่มกล้ามเนื้อท่อนบนของร่างกายเพื่อประโยชน์สำหรับการป้องกันอาการบาดเจ็บที่ต้องเผชิญมาตลอด สอง ปีหลัง รายงานจากเมลออนไลน์ว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปี ซึ่งกลับมาฟิตอีกครั้งหลังเข้ารับการผ่าตัดหัวไหล่ซ้ายช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมา จนมีลุ้นประเดิมสนามซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง พบกับเลสเตอร์สุดสัปดาห์นี้ โดยช่วงที่กองหน้าชาวอังกฤษฟื้นฟูร่างกายอยู่นั้น เขาได้เพิ่มกล้ามเนื้อในท่อนล่างขึ้นมาถึง สี่ กิโล จนวิ่งได้เร็วและทนกว่าตอนไม่เดี้ยงเสียอีก อย่างไรก็ตามปัญหาของแรชฟอร์ดตอนนี้คือ กล้ามเนื้อท่อนบนร่างกายฟีบไปเยอะเพราะข้อจำกัดเรื่องออกกำลังนับจากการผ่าตัดหัวไหล่ แหล่งข่าวที่ Aeon Training Complex เชื่อว่าหากแรชฟอร์ดสามารถปั้นกล้ามปูระหว่างหัวไหล่ หลัง แขน และหน้าท้องเพิ่มขึ้น จะช่วยให้เขาเอาตัวรอดจากปัญหาบาดเจ็บในฟุตบอลบ้าพลังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ รวมถึงยืดระยะแข่งไปได้ยาวแบบไร้อาการเดี้ยง กวนใจเหมือนต้นแบบคริสเตียโนโรนัลโด คำแนะนำจากโค้ชฟิตเนสล่าสุด คงทำให้มาคัสเอาไปพิจารณาอย่างจริงจัง เพราะเมื่อปีก่อนก็มีกระดูกสันหลังส่วนล่างหักร้าวสองข้อจนต้องพักนานกว่า ห้า เดือน สุดท้ายนี้ขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ จะมีข่าวอัปเดตทัศนคติก่อนและหลังเกมครับ มาวิเคราะห์ไปด้วยกันครับ เชียร์ไปด้วยกัน เพราะเราคือ United ขอบคุณครับ